กลายเป็นเรือนจำที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะคะสำหรับศูนย์คุมขังผู้ก่อการร้าย หรือเรือนจำ CECOT ของเอลซัลวาดอร์ที่เพิ่งจะถูกสร้างขึ้นมาได้ไม่นาน เพื่อที่จะรองรับการคุมขังสมาชิกแก๊งอาชญากรโดยเฉพาะ ซึ่งขณะนี้ก็มีนักโทษที่ถูกคุมขังอยู่กว่า หนึ่งหมื่นสองพัน คน มีทั้งสมาชิกแก๊ง เอ็ม เอส สิบสาม และสมาชิกแก๊งบาริโอ สิบแปด ที่เป็นคู่แข่งกัน โดยบางคนก็เป็นนักโทษที่ถูกตัดสินคดีไปแล้ว และบางคนยังเป็นนักโทษที่กำลังรอการพิจารณาคดีค่ะ จากข้อมูลของทางการเอลซัลวาดอร์ระบุนะคะว่า เรือนจำ CECOT แห่งนี้สามารถรองรับนักโทษได้มากถึง สี่หมื่น คน ถือว่าเป็นเรือนจำที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเลยทีเดียวค่ะ แต่นั่นก็ไม่ได้สอดคล้องกับสภาพความเป็นอยู่ภายในสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เคยมีรายงานมาว่ามีนักโทษในเรือนจำต้องใช้ชีวิตกันอย่างแออัด ไม่ต่างจากฟาร์มที่เลี้ยงสัตว์เป็นจำนวนมาก พวกเขาต้องอาศัยอยู่ในห้องรวมที่มี แปดสิบ เตียง ต่อจำนวนนักโทษ หนึ่งร้อย คน และมีห้องน้ำให้ใช้เพียง สอง ห้องเท่านั้น นักโทษที่นี่ไม่ได้รับอนุญาตให้มีการเข้าเยี่ยมค่ะ ไม่สามารถติดต่อพูดคุยกับครอบครัวได้ แล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปด้านนอก ไม่มีโครงการเตรียมความพร้อมที่จะให้พวกเขากลับไปใช้ชีวิตในสังคม ซึ่งก็สอดคล้องกับประโยคที่ประธานาธิบดีนายิบบูเคเล่ของเอลซัลวาดอร์ ซึ่งเป็นผู้ที่สั่งให้สร้างเรือนจำแห่งนี้ ได้พูดถึงนักโทษชุดแรกของเรือนจำเอาไว้นะคะว่า ถ้าเข้าไปแล้วอย่าคิดที่จะได้กลับออกมา เพราะสำหรับบูเคเล่ นี่คือหนึ่งในมาตรการทำสงครามกับเหล่าแก๊งอาชญากรรม ล่าสุดทางเอลซัลวาดอร์ยังเปิดโอกาสให้มีนักข่าวเข้าไปตรวจสอบด้านในค่ะ แล้วก็มีโอกาสได้พูดคุยกับนักโทษเพียงคนเดียวที่ทางเรือนจำอนุญาต เขาคือสมาชิกแก๊งบาริโอ สิบแปด ที่ต้องโทษจำคุก สิบห้า ปี มาร์ติน อเล็กซานโดร ซานโดวอล ที่ตัดพ้อหลังได้รับโทษแล้วต้องสูญเสียทุกอย่างในชีวิต
Yo trato la manera ahorita de llevar un mensaje a las calles, ¿ya me entiende? A de que los menores de edad vean, ya me entienden, mi pasado y ahora mi presente, ya me entienden, de que no sé cómo voy a encontrar las calles, pero yo lo que espero es buscar una O N G o algo que me ayude, ya me entiende, eh, para yo poder salir adelante, pues, ¿verdad?
ด้านผู้คุมของเรือนจำก็เปิดเผยนะคะว่า พวกเขาต้องใส่ใจในมาตรฐานด้านความปลอดภัยเป็นอย่างมาก ทุกวันทั้งเช้าและบ่าย ก็ต้องมีการเดินตรวจสอบความเป็นระเบียบเรียบร้อยในห้องขัง ตรวจสอบล็อกและลูกกรง เช็คการระบายอากาศ เพื่อให้ทุกอย่างผ่านไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ขณะที่องค์กรสิทธิมนุษยชนก็ออกมากล่าวนะคะว่า มีคนหลายพันคนถูกควบคุมตัวอย่างไม่ยุติธรรม โดยไม่มีกระบวนการมาตรวจสอบข้อกล่าวหาและยังมีอีกหลายสิบคนที่ต้องเสียชีวิตในเรือนจำ ขณะที่ประธานาธิบดีบูเคเล่ของเอลซัลวาดอร์ยังคงได้รับคะแนนนิยมอย่างท่วมท้นจากการทำสงครามกับแก๊งอาชญากรรม ซึ่งตัวเขาเองก็คาดนะคะว่าเขาจะทำให้เอลซัลวาดอร์สามารถก้าวพ้นจากการเป็นประเทศที่อันตรายที่สุดในโลก มาเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในอเมริกาได้ในเร็วๆนี้ค่ะ